ล่ะ ยกอาจินยานยนต์ให้ผม ผมจะควบคุมกับซุนยังยานยนต์ และเพิ่มเทคโนโลยีของซุนยังอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างบริษัทรถยนต์ top สิบ ของโลกครับ
คุณรู้ไหมครับ ทำไมซุนยางกรุ๊ปใน RebornRich ถึงไม่มีใครโค่นได้ ไม่ใช่แค่เพราะเขามีเงิน แต่เพราะเขาคุมทั้งเกมอยู่ในมือเดียว หัวใจหลักของซุนยางกรุ๊ปคือ HoldingCompany หรือบริษัทแม่ที่ถือหุ้นในบริษัทย่อยทุกแขนง ตั้งแต่ธนาคาร ประกัน การเงิน การค้าปลีก ไปจนถึงสื่อสารมวลชน กำไรจากทุกกิจการไหลกลับมาที่ศูนย์กลางเหมือนแม่น้ำไหลลงทะเล และจากตรงนั้น คนที่ถือบังเหียนก็คือตระกูลเดียว แล้วเขาทำยังไงให้ไม่ใครมาแย่งเก้าอี้ ง่ายมากครับ เขาแค่กระจายหุ้นให้คนในตระกูลถือไขว้กันเอง เวลาลงคะแนนเสียงในบอร์ดบริหาร ต่อให้มีคนนอกมาซื้อหุ้นเยอะแค่ไหน ก็ไม่มีวันชนะเสียงของครอบครัวได้ นี่แหละที่เศรษฐศาสตร์เรียกว่า MarketPower อำนาจทางการตลาด พวกเขาสร้าง Barrier to Entry หรือกำแพงกันคู่แข่งหนาเตอะ รายใหม่จะเข้ามาแข่ง ก็ยากเหมือนกับการปีนกำแพงคอนกรีตสูง สิบ เมตร เปรียบเสมือนป้อมปราการที่กักโอกาสทางการตลาดไว้แต่เพียงผู้เดียว และอย่าลืม พอคุณคุมตลาดได้ คุณสามารถกำหนดราคาตลาดได้ สามารถล็อก supply ได้ และสามารถบิดนโยบายให้เข้าข้างตัวเองได้ ในโลกจริง โครงสร้างแบบนี้เราเห็นอยู่ในหลายประเทศ และบางทีมันก็กลายเป็นอำนาจผูกขาด ที่ทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศต้องเดินตามเกมของตระกูลเดียว นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมการเข้าใจโครงสร้างอำนาจสำคัญกว่าการดูแค่ยอดขาย เพราะสุดท้ายผู้ชนะไม่ใช่คนที่ขายเก่งที่สุด แต่คือคนที่สามารถคุมเกมได้ทั้งกระดานครับ แล้วถ้าหันกลับมามองประเทศเราล่ะครับ คุณคิดว่ามีธุรกิจใดหรือกลุ่มทุนไหนที่คุมเกมในตลาด ได้แบบซุนยังกรุ๊ปหรือเปล่า คอมเมนต์เล่าให้เราฟังได้เลยครับ และหากคุณชอบการวิเคราะห์หนังในมุมเศรษฐศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม The Wealth of Nations The Movies.